เกมทายชื่อร้านนี้แบรนด์อะไร เริ่ม หมาล่าสักอันหนึ่งอะ
นี่ไงโอชิไง
อ่า
อันนี้
รู้พี่จ๋าแหมบ้านพี่จ๋าเอง
ใช่ใช่
ตีน้อยเหรอ
เออ ก็นั่นไงสัญลักษณ์
บ้านพี่จ๋า
สาขาไหน ไม่รู้สุกี้เอ็มเค
ใครไม่รู้ร้องไห้
บาร์บีคิวพลาซ่า
ถูกต้อง กระทะจำได้
สเวนเซ่น
เยี่ยม
ป้ายนี่จ้ะ
เรื่องของกินป้ายเก็บ
ป้ายของกินถูกชัวร์
โดกินโดนัท ดันกินโดนัท
เออโดกิน
ไม่เป็นไรให้อภัยให้อภัย
เขาคือใครนะอ๋อ
ง่าย
ง่ายเลยง่ายเลย
จะยุ้ยกัน
ไม่รู้
เจ๊ยุ้ย
ไอ้นี่ไง
เออนั่นแหละ
ซิลเลอร์
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รู้
อ๋อง่าย
สีก็รู้แล้ว
KFC
อะไรวะ
สีเขาคือ
แมคโดนัลล์
มาใครเริ่มทำ
ไอ้ไอ้เพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ไง
มีทุกห้าง
ยูนิโค เราต้อง Apple Watch
มันไม่ถูก
เอ้ยก็ไอโฟนไงพี่โบ๊ท
มันชื่อร้าน
มันไม่ได้ชื่อร้านนั้นไป
Apple Watch
อ๋อรู้แล้ว
ไอสตูดิโอเหรอ
เออ
อ๋อ
เอาแล้ว
สตาร์บัคเหรอ
เด็กมันไฮโซอ่ะหนูรู้หนูรู้อันนี้หนูรู้
โอ้ยของโปรดพี่ป้าเลย
เขาคือใครเนาะเขาคือแบรนด์ใด
มาแล้ว
แม่ว่าวิ่งแม่ว่าวิ่งค่ะ
แม่ว่า
ตัวนี้
นารยา
เย้
มาปิดฉากตลอดเลย